สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสาลินีไทยเจริญนะคะ ฝึกสอนที่โรงเรียนไขศรีปราโมทอนุสรณ์ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอวิธีการใช้สื่อค่ะ สื่อมีชื่อว่าวงล้อการหารนะคะ โดยครูจะแบ่งนักเรียนในห้องเรียนออกเป็น2กลุ่มค่ะ แล้วก็ครูก็จะแจกตัวผึ้งน้อยตัวนี้นะคะ ให้กลุ่มละ4ตัวค่ะ แล้วในวงล้อการหารของเรานะคะ ก็จะมีประโยคสัญลักษณ์อยู่ในวงล้อการหารหลายประโยคมากเลยค่ะ แล้วให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันระดมความคิด ว่าประโยคสัญลักษณ์ในวงล้อการหารนี้ ตรงกับคำตอบที่พวกเราได้ข้อไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นกลุ่มที่1ได้หมายเลข10ค่ะ แล้วช่วยกันคิดว่าหมายเลข10นี้จะตรงกับประโยคสัญลักษณ์ข้อไหน นั่นก็คือกลุ่มที่1คิดได้70หาร7ได้10ค่ะ ให้นำตัวผึ้งนะคะ มาหนีบที่ช่อง70หาร7นะคะ แล้วกลุ่มที่2ได้หมายเลข5ค่ะ แล้วหมายเลข5ของกลุ่มที่2ให้ส่งตัวแทนมาหนีบนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วกลุ่มที่2คิดว่า25หาร5ได้5ค่ะ ให้นำตัวผึ้งหมายเลข5มาหนีบที่5นะคะ แล้วกลุ่มที่1คิดได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะว่า81หาร9ได้9นะคะก็จะมาหนีบแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนแต่ละกลุ่มผัดกันทำจนตัวผึ้งในกลุ่มนั้นหมดทุกตัวแล้วว่าตอนสุดท้ายให้มาตรวจสอบว่าทำถูกต้องทุกข้อไหม แต่ละกลุ่มทำถูกไหม แล้วก็ถ้าถูกครูก็จะมีคะแนนให้ค่ะ แต่ถ้าผิดหรือใกล้เคียงยังไงครูก็จะแก้ไขให้ค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอสื่อเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ